I oh, no. one John Craig. แดงเลยครับเฮียเบอร์ครั้งแรกของเขาที่ราชดำเนินผมมาวุธต่อยแล้วนะครับโวยวุ่นสั่นใหญ่กว่าเราใหญ่กว่าโโอ้หร่างกายคนละอย่างเลยครับบอลชูครับเขาคว้าชูของเราดูโอ้โหเนื้อตัวคนละอย่างเลยวันนี้เอ้ยโวเนื้อตัวเรา บุ้ต่อยนะครับคุมอาวุ้เยดูเนื้อตัวเขาครับชูชูมากเลยชูชูดูก็ชูกวดตัวขวัดมนได้แม่เลยู่วานเรยกว่าไอเทแรกไอเท่ดูไหมอืไปแล้วไอเหียแล้ไม่รู้มัน ยังไม่ไปแงมีคนเดียวมึงม่ต้งเกียดแปดคนใครมาถอดมงคลให้รีวิวนะดอนตอบรดีได้พี่ดอนปัญหาของคุณดอนนะครับตวาป้องชอบมาบางสิ้งลุงลไปใส่ด้วยเฮ้ยอย่าบังก็ดีไม่มีนะ รูปมั่วข้าวแต่กินไม่ม่กินรูปมั่วข้าวหม้อแกงเลยอาจารย์คู่นี้คิเด็ดอยู่แล้วมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถครับคู่นี้รถเสียคนสุดท้ายอ่ะตอนเช้าอ่ะยกนึงครับยกนิดนึงใกล้ๆกล้มือมือมือขาตัวขาก่อนดิขาก่อนดิโค้ดแบบจะบูดอย่างเดียวเลยว่ะ Nằm ngay, nằm Ê, riêng, đi Ừ ấy à, ấy băng, băng, băng Ủa chưa mình để. Để để. Để chơi 2 thôi Tăng tăng đi, đi, đi Đẹp quá, đẹp quá, đẹp quá Chơi mối sái 2

Ich bin Go! Yeah.